นอกจากนี้ความพร้อมนะครับของการแต่งตั้งกปน
อ่าครับ เจ้าเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยแต่ละแต่ละหน่วย
ใช่กรรมการหน่วยเนี่ย
กปน
ครับผม
ตอนนี้แต่ละแต่ละเขตแต่ละอำเภอเนี่ยเตรียมนะซึ่งจะประกาศแต่งตั้งนะฮะในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนเนี่ย
ครับผม
ฉะนั้นก็จะมีคนที่ได้รับคำสั่งแต่งตั้งต่างๆก็จะมีประเด็นว่าเฮ้ยอาจจะถูกแต่งตั้งไปนอกนอกหน่วยตัวเองอย่างเงี้ยต้องทำยัง
อือฮึ อ่า
อืมค่ะ
ไงมันก็ต้องมีขั้นมีตอนนะครับตอนนี้เราเตรียมพร้อมแล้วครับ
อ่าครับ ครับผม
ค่ะ
คือบางบางบางคนอาจจะอยู่ในอำเภอเมืองแต่ว่าให้ไปประจำหน่วยที่ชานุมานสมมุติสมมุตินะคือ
ใช่ครับ ใช่ใช่
อ๋อค่ะ
อันนี้อันนี้การใช้สิทธิ์ก็วันนั้นก็ใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะทีนี้เออ
อ่า ก็ อ่าก็ก็จะมีวิธีการอ่าอย่างอย่างเช่นหรือจะเป็นกรรมการประจำหน่วยหรือเจ้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ย
อ่าแต่ก็มีวิธีการอยู่อ่าครับอ่า ครับ
ค่ะๆ
ครับครับ
ถ้าสมมติว่าอยู่อยู่หน่วยหมู่หมู่บ้านหมู่กอไก่แต่
ครับผม
ค่ะ
กลับไปปฏิบัติหน้าที่อยู่หมู่หมู่อีกตำบลหนึ่งนะไม่
ครับ
เดินทางกลับมาไม่ไม่สะดวก
ไม่
อ่า
ก็
สะดวกอืม
ครับผม
สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าได้ในเขต
อืมครับ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าในเขต
อ่าครับผม
ในเขต
วิธีการก็คือ
อ่า
ค่ะ
ไปลงทะเบียนต่อนายทะเบียนอำเภอโดยโดยนำคำสั่งเนี่ยซึ่งคำสั่งจะออกวันที่ยี่สิบสามเมษายน
ครับผม ครับ
อ๋อ
เราก็ต้องเอานำคำสั่งไปไปหาท่านนายอำเภอนายทะเบียนอำเภอเพื่อแจ้งขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
ครับผม อ่าแจ้งในทะเบียน อืมครับ
ใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันที่เจ็ดได้
อืม
นะครับหรือนะครับกรณีที่เราไม่ได้แจ้งใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าถ้าเราไปปฏิบัติหน้าที่ในในหน่วยเลือกตั้งในเขตเดียวกัน
นะครับผม ครับ อ่า
ค่ะ
ต้องเน้นว่าในเขตเดียวกัน
อ่าครับ
ในเขตเดียวกัน
เราก็สามารถไปเพิ่มชื่อ
อืมครับ
นะครับที่หน่วยเพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันได้
แต่ต้องเอาคำสั่งตัวนี้ใช่ไหมคะไปด้วย
ต้องมีคำสั่งไปด้วยครับตอนนี้ต้อง
อันอันนี้
อืม
มีคำสั่งไปด้วย
คือสำหรับผู้ที่ได้รับการ
ปฏิบัติหน้าที่
เลือกตั้ง
ค่ะ
อ่า
ไปปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมการ
อ่า
คนละส่วนกันกับของพี่น้องประชาชนเนาะ
บ้างเป็น
อ่าอันนั้น
อ่าครับ
อันนี้
อันนั้นคือ
ค่ะ
การลงทะเบียนล่วงหน้า
ระบบระบบปิดไปแล้วนะครับการการลงทะเบียนล่วงหน้านั้นไปแล้ว
อ่าตอนนั้นระบบอ่า ไอ้ต้องต้องแยกให้พี่น้องเข้าใจกันนะเฮ้ยอันนี้คือผู้ที่เป็นกรรมการได้รับเลือกตั้งเป็นประจำหน่วย
เข้าใจอ่า ประจำหน่วย
อา
อันนี้คืออ่า
อ่าฮะใช่ครับได้รับ
ไปแจ้งทีหลังได้
ใช่
ยังยังแจ้งได้
ตอน
โดยถือ
อ่า
นี้ยังแจ้งได้นะครับ
คำสั่งไปด้วย
อ่า
ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่าสิบห้าวันอันนี้ก็
ครับ
อืม
ไปก็ไป
ครับ
สามพฤษภาคม
กันอัน
แต่
ได้
นี้ครับ
พี่น้องประชาชนที่จะที่ว่าลงทะเบียนเลือกตั้ง
นะคะ
ล่วงหน้า
ล่วงหน้า
ค่ะ
อันนี้หมดเขตแล้วหมดหมดเขต
อันนี้คือหมดเขตแล้วอ่า
หมดเขตไปแล้ว
แล้วครับตั้งแต่วันที่เก้าตั้งแต่วันที่เก้าเมษายนครับ
ต้องทำความเข้าใจก่อนอ่าครับผมอ่า อ่าครับผมอันนี้คือเกี่ยวกับ การความพร้อมนะครับผมสำหรับผู้ที่อาจจะเป็นไปเป็นเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยต่างๆนะครับผม
ความความพร้อมนะครับ ครับครับผม
ค่ะ
อันนี้แล้วมีเรื่องอื่นนะเกี่ยวกับความพร้อมอย่างการเพิ่มชื่อหรือสถาน
สถานที่อะไรต่าง
อ๋อสถานที่วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับเราเตรียมพร้อม
ที่ ครับ
ๆ อืม
นะครับแล้วก็อีกอย่างครับตอนนี้คือกำลังพิมพ์นะครับหนังสือแจ้งเจ้าบ้าน
ครับ
อืม
คือการเลือกตั้งนะครับเรานอกจากจะมีการประชาสัมพันธ์ทางหน่วยงานแล้วก็ทางกกตแล้วเราก็จะ
ค่ะ
ครับ
มีหนังสือแจ้งเจ้าบ้านซึ่งหนังสือแจ้งเจ้าบ้านนี้ก็จะบอกไว้ว่า
อืม
บ้านของเราใครมีสิทธิ์เลือกตั้งบ้างมีหน่วยเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่ไหน
อืม อืมครับ
แล้วมีข้อมูลนะครับมอบข้อมูลของผู้สมัครเนี่ย ในแบบบัญชีรายชื่อ
ครับ
ค่ะ
มีใครบ้างมีพรรคอะไรบ้างแล้วก็
อืม
อ๋อ
แบบ
แบบแบ่งเขตใช่
แบ่งเขต ก็มี
อืมอืมอืม
ไหมคะ
มีรูปภาพให้ด้วย
อืมครับอ่า
อันนี้อันนี้คือคืออำนวยความสะดวกให้กับ
อำนวยความสะดวกให้
ครับ
พี่น้องเต็มที่เลยนะครับอันนี้ก็คือหนังสือแจ้งเจ้าบ้านเนี่ยก็จะเริ่มทยอยส่งไป
เต็มที่เลยนะคะ
ภายในวันวันที่ยี่สิบสามเมษายนนี้นะครับภายใน
อืมคือ เราสามารถเห็นเบอร์ชื่อผู้สมัคร
ถูกต้องฮะ
ที่ส่งมาเป็นเป็นจดหมายนี้ได้เลยใช่
แบบแบ่งเขต ทั้ง
ใช่ครับ
ไหมคะอืม
ทั้งแบ่งเขตทั้ง
ท
บัญชีราย
ทั้งั้แบบบัญชีราย
งแบบบัญชีราย
ชื่อ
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 อืมทั้งสอง
ค่ะ
แล้วแล้ว
อย่างเลย
ส่งได้ถึงบ้าน
ก็จะมีบอกว่า ท่านมีสิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งไหนด้วย
อ่า
อาที่
ท่านต้องไปลงที่หน่วยเลือกตั้งไหน
อ่าอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง
ที่
อืม
ครับ
สำคัญคือนี่แหละ จะ จะไปใช้สิทธิ์ที่ไหน
ใช
ด้ว่ยนะคะ
ใช่ครับนอกจากเราจะดูทางออนไลน์ได้แล้ว
ค่ะ
ครับครับ
เราก็จะมีเป็นลักษณะเป็นหนังสือแจ้งเจ้าบ้านในแจ้งเจ้าบ้านด้วย
เป็นจดหมายนี่แจ้งไปให้ถึง
อันนี้ถือเป็นการ
นะครับ
นะคะ
เพิ่มอำนวยอำนวยความสะดวกให้
อำนวยความสะดวก
อำนวยความสะดวกให้อย่าง
กับพี่น้องประชาชน
ใช่ใช่
เต็มที่เลย
ครับผม
ใช่
นะคะ
บางคนอาจจะหลงลืมลืมลืมบางคนอาจจะจำไม่ได้อ่าหรือเฮ้ยชื่อมันเพิ่มมาใครไม่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมดูดูในเลขที่บ้านตัวเองด้วยฮะมี
ครับผม อ่า อ่า ครับครับผม
ค่ะ
ใครมาเพิ่มโดยที่ไม่รู้ตัวหรือเปล่า
อ่ะคราวนี้
ครับผม
นะครับ
ค่ะท่านคะ ถึงคำถามที่หลายคนสงสัยกันมากๆ
อ่า ครับ
ว่าเอ๊ะเหตุใดทำไมนะคะ
อ่าฮะ
ทำไมการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ
ครับ
ครับ
อ่า ทั้งแบบแบ่งเขต แล้วก็แบบบัญชีรายชื่อ หรือแบบเลือกพรรคเนี่ย ทำไมเขาไม่ใช่เบอร์เดียวกัน
อ่าฮะ
บัตรคนละสียังพอเข้าใจ
เป็น
เออ
ได้อ่า
ต้อง
ใช่ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ก็ถามมาเยอะ
อ่าครับอ่า ครับ อ่าครับ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วส่วนมากก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยกกตทำไมทำเรื่องง่ายให้มันเรื่องยาก
อ่า
เออ
อันนั้นนั่น
ครับอ่า
แบบ
คือคำถามพี่น้อง
อ่าครับ
อันนี้อันนี้ถามเยอะมากนะคะ
ประชาชน อ่า
ครับ
ค่ะ
ก็ก็นำเรียนท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้เกิดจากการกระทำของคนใดคนหนึ่งแต่เกิดจากตัวบทกฎหมาย
ครับ อืมอ่าครับ
ตัวบท
อ่า
อืมครับผมอ่า
กฎหมายเออ
ตัวบทกฎหมายอ่าไปดูที่มาตราห้า ห้าสิบหกนะครับ
ครับ
ห้าสิบหกค่ะอืม
เขาระบุไว้เลยว่า พรรคการเมืองใดส่งผู้สมัครแบบแบ่งเขตแล้ว
ค่ะ
ครับ
ให้มีสิทธิ์ส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อ
อืม
คำแค่นี้ความหมายมันนะคือว่าใครที่จะพรรคการเมืองที่จะส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อ
ค่ะ ค่ะ
พูดง่ายๆคือต้องไปสมัครแบบแบ่งเขตก่อน
อืมครับ
อืม
ท่านจะสังเกตได้จากระยะเวลาในการรับสมัครของกกตนี่
อ่า เหลื่อมกันหนึ่งวัน
เหลื่อมหนึ่งวัน
เหลื่อมกันหนึ่ง
อ่าครับอ่า
การเหลื่อมกันหนึ่งวันมันก็หมายว่าให้มันเป็นไปตามตัวบทกฎหมายที่เขา
วัน
อืม
ค่ะอืม
บัญญัติไว้ว่า นั่นก็คือว่าเป็นไปได้ที่ ทั้งแบ่งเขตกับบัญชีรายชื่อไม่ตรงกันก็เหตุผลเกิดจากกฎหมาย
ไม่ตรงกัน
อืมครับอ่า
ไม่ใช่เกิดจากการ
ไม่ใช่กกตเขากำหนดไม่ไม่ไม่
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับนั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยอ่า
คือคือ
คือตัวบทกฎหมายครับ
ตัวกฎหมายอ่า
ปกติสสมมติว่าจะเลือกนายก อ่าพรรคกก็เบอร์หนึ่งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันจำง่ายใช่ไหมคะอ่า
อ่าใช่คือคือถ้าย้อนไปปีหกสองเนี่ยมันแค่บัตรใบเดียว
ครับ อ่าบัตรใบเดียวครับอ่า
ใช่ใช่
ถ้าย้อนขึ้นไปก่อนปีหกสองอีกบัตรสองใบก็จริงแต่
ก่อนนั้นอีก สองใบ
ค่ะ
เบอร์เดียวกัน
ใช่
อ่า
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่าเบอร์เดียวกันอ่า
นั่นคือแต่มาปีนี้
อ่า
อ่าคนละ
อ่าแหวกแนวไปอีก
สองใบ
สี คนละ คนละเบอร์ <laughs> สองใบ
คนละเบอร์อีกก็ก็ใช่ก็เป็นโจทย์ของพี่น้องประชาชนว่าเออเราเอาเราว่าเราต้องจำให้มั่นขึ้นนะ
ค่ะ อืม
อืม
ฮะมั่นขึ้น
อันนี้ก็คือเป็นกฎหมายที่เขาบัญญัติเอาไว้ก่อน
อืม ตาม
ถูกต้องครับ
หน้านี้แล้ว
อ่าตามรัฐธรรมนูญใช่ไหมอ่า
เป็น เป็นกฎหมายสสนะครับที่แก้ไขใหม่
อืม ค่ะ
นะฮะแก้ไขใหม่ล่าสุดนะครับ
อืมครับอ่า เป็นที่ตัวกฎหมายตามมาตราห้าสิบหกใช่ไหม
อ่ะอันนี้ก็จะได้คลายข้อสงสัยกันไปนะ
ใช่
ฮะมาตราห้าสิบหกนะครับ
ใช่
คลายข้อสงสัยกันไปบ้าง
กกตไม่ได้มากำหนดเองนะว่าเฮ้ยทำไมเบอร์ถึงคนละเบอร์
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่า
อ่า
อ่ะ
อันนี้คือตามตัวบทกฎหมาย
ใช่
ไม่ได้เอื้อให้ใครทั้งสิ้น
เขาบัญญัติมานะ
แล้วมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นประเด็นต่อไปที่ประชาชน
ใช่ไหมคะ
ครับ
สงสัยว่า
อ่า
ค่ะ
แล้วแล้วทำไมบัตรแบบบัตรแบบอ่าแบ่ง
อืม
แบ่งเขต
เขต
ครับ
ไม่มีชื่อพรรค
ค่ะ อ่
อ่าอ่า
ไม่มีอ่าโลโก้พรรค
า ใช่ใช่
อ่าครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
ลองนึกดูนะเขตสี่ร้อยเขต
ค่ะ
เวลาเราเวลาเราทำบล็อกบล็อกบล็อกในการพิมพ์บัตร
อ๋อพิมพ์เวลาไปพิมพ์
อ่า
อ่าเวลาไปพิมพ์บัตร
อ่าโอเคโอเค
พิมพ์บัตรค่ะ
ทั้งใส่เบอร์เขตหนึ่งไม่ตรงกันเขต
อืม
ค่ะ
สองก็ไม่ตรงกันเขตสามก็ไม่ตรงกัน
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้น โอกาสยิ่งพี่น้องประชาชนจะสับสนยิ่งจะมีมาก
ถ้าใส่ชื่อพรรคโลโก้พรรคเข้าไปอีกใช่ไหมคะ
ใช
อื่
ใช่เพราะว่าไม่มันไม่ตรงกันนะ
ม
อ่าครับผม
อ่าในเมื่อไม่ตรงกันยิ่งใส่ยิ่งฉะนั้นกกตออกแบบมาเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยคิดว่าสะดวกแล้ว
อืม
อืม
เขาเรียกว่าบัตรโหลบัตรโหลก็คือแบบเดียวกันนะ
อืมครับ อ่าแบบเดียวกัน
บัตรโหลแบบ
ฮะแบบนะฮะ
อ่าครับ
เดียวกันนะคะ
นะครับถ้าถ้าถ้าพี่น้องประชาชนเข้าไปเข้าใจที่ไปที่มาก็เราอ๋อเราเราเราออกแบบเพื่อให้เกิดความสะดวกกับพี่น้องประชาชนแล้วนะครับ
อืม ค่ะเอาเป็นว่าเราก็จะ เขาเรียกว่าตอนนี้มันยังมีเวลาเหลือเยอะอยู่ฝากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามาดูข้อมูลด้วยนะคะ
ครับ
ใช่
แล้วก็กกต
ใช่
โอเค
เองเนี่ยก็ประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดอยู่แล้ว อย่างสื่อของกรมประชาสัมพันธ์ก็ประชาสัมพันธ์กันอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ครับ
ครับผมครับผม
นะคะ ถ้ามีข้อสงสัยก็ โทรหาได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ได้ได้ครับผม
หมายเลขที่แบบพี่น้องประชาชนในพื้นที่จะโทร
หนึ่ง สี่
หนึ่งสี่สี่สี่อ่
อ่าหนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่สี่สี่
าเรื่อง
ตัว
อ่า นี้โทรได้ตลอด
อ่าโทรได้ตลอดครับอันนี้เป็นสายด่วนสาย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมคะ
สายด่วน
ค่ะ
สายสายด่วนอ่าสาย
สายด่วนของกกต
ค่ะ
ด่วน
อ๋อโอเคอันนี้อ่าครับ
คราวเนี้ย สืบเนื่องมาจากข้อเมื่อกี้ที่
อ่า
อ่า
ว่านะคะ อ่าเบอร์
ทำไมถึงเบอร์ไม่เหมือนกันอ่า
อ่าเบอร์ไม่เหมือนกันนะคะ
อ่า
ของ ของแบบแบ่งเขตกับแบบบัญชีรายชื่อ
เมื่อเบอร์ไม่เหมือนกันนะ
อ่า
ในกรณีที่ผู้เฒ่าผู้แก่ หรืออาจจะตัวของพวกเราวัยทำงานนี่แหละทำงานเยอะเบอร์เบลอจำไม่ได้ก็ขอจดได้ไหมอ่ะ
อืม อ่า
อ่าสมมติว่าจะเลือกคนนี้นะ
อ่า
จำ
จด
จด
ไม่ได้ฮะท่านจำไม่
อ่าจด
เอา
ได้
เบอร์ อ่ะ จดเบอร์แบบแบ่งเขต
ใส่ใส่ใส่มือได้ไหม
แล้วก็จดเบอร์พรรคใส่
อ่า
ใส่กระดาษได้ไหม
มือ ใส่กระดาษนะคะหรือว่าเอาโทรศัพท์
พอไปถึงตอนจะกา
อืม
ถ่ายรูปแป๊บ
ปุ๊บ
น่าน่าจะเป็น
เข้าไปอย่างเงี้ย
เออ
คำถามที่เข้ามาเยอะนะเออ
เพราะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนแรกก็งงกับไอ้หมายเลขไม่เหมือนกันแล้ว
อ่า
ค่ะ
พอไปถึงปุ๊บเออเบอร์มันเยอะอันนี้จะเบอร์พรรคอันนี้เบอร์คนจะเอายังไงจดดีกว่า
อ่า
จดเข้าไปหน่อย
เอา
ได้หรือไม่ได้หรือ
ได้ไหมคะ
เอาละครับหลักหลักแรกหลักแรกซะก่อนเรื่องการเลือกตั้งถ้าเราเข้าใจหลักก็คือ
ยังไง ว่าครับ ครับ
การไปใช้สิทธิเลือกตั้งคือต้องไปใช้สิทธิโดยอิสระ
อิสระ
อ่า
คำว่าอิสระก็คือไม่ได้ถูกครอบงำเราก็ไปโดยโดยโดยความคิดของเราล้วนๆ
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะอิสระแล้วต้องเป็นความลับ
อืม
อ่าเรา
ต้องเป็นความลับ
อ่า
เราจะเปิดเผยให้ใครไม่ได้
ครับอ่า
ทีนี้ประเด็นก็คือว่ามันก็จะนำมาสู่ว่าเฮ้ยจำหมายเลขไม่ได้
อ่า
จดจดได้ไหมอ่า
ก็จดใส่มือตัว
อ่า
จดได้ไหม
เองไงคะกำกำไป
อ่าครับ
อ่า
ด้วยนะ
นะครับ
หรืออาจจะเป็นกระดาษกระดาษอะไรเงี้ย
กำไปอย่างนี้เลย
ทีนี้เราก็ต้องย้อนขึ้นไปว่ามันหนึ่งมันเข้าหลักอิสระไหม
อืม
อืมครับอ่า
สองเข้าหลักความลับไหม
อ่าครับ
อ่าถ้าถ้ามันก็จะมียกตัวอย่างให้เห็น
อืม
ครับ
ถ้าเป็นกรณีที่ อ่า มีหัวคะแนนหรือผู้สมัครมาจดให้
อ่าสมมติสมมติอ่า
สมมติ
สมมุติ
เลยอ่า
สมมติสมมติ
อ้าวนี่สมมุตินะ
เฮ้ยยายยาย
อ่า
อ่า
เบอร์เออเออ
อ่าเบอร์นี้เด้อเบอร์นี้เด้อยาย
เออ อันนี้ไม่ได้แน่นอน
อ่าอ่าครับอ่า
ไม่ได้แน่นอนยิ่งยิ่งไปจดในในอ่าในช่วงของเขาห้ามหาเสียงนะ
อืมค่ะ
ครับครับ
มันอาจจะเข้าข่ายเป็นการหาเสียงเกินเวลา
ครับอ่า
ฉะนั้น
อืม เป็นทุจริตการเลือกตั้งอีก่ใช่ไหมคะ
อามันก็จะเป็นไปอีกอีกมิติหนึ่งฉะนั้น
อืม
ครับ
คนอื่นที่เป็นผู้สมัครหรือหัวคะแนนมาจดให้อันนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
ไอ้ผิดเนี่ยอ่าอันนี้
ค่ะผิด
แต่
ผิดเนี่ยอ่า
แน่นอน
แต่ยายเนี่ยอุ้ยจะจดเอง
อ่า
อ่าอ่า
จดเองอ้าวเกิดจากความอิสระของยายยายก็
ครับผม
อ่า
จดอ้าวหมายเลขเท่านี้จดหมายเท่านี้เออ
ยายอาจไปยืนดูป้ายไวนิวอ๋อ
ใช่ น่าก็จดใส่ใส่ฝ่ามือไป
แอบแอบเออ อ่าครับอ่า
ค่ะ
อันนี้แล้วก็เข้าไปในหน่วยอันนี้ก็อ่าไม่ได้มีกฎหมายหรือระเบียบเขียนไว้ชัดเจน
อื
อ่าครับ
ม
ถ้าหลักอย่างเงี้ยยายก็สามารถทำได้
ครับอ่า ครับ อ่าฮะ
นะครับแต่ถ้ายายเขียนไม่ได้จริง
ก็
อืม
อ่า
เอาลูกหลาน
ลูกหลาน
อืม
อ่าลูกหลานเขียนให้ตามเจตนารมณ์ของยายเนี่ย
เขียนให้ได้ไหม ค่ะ
อืม
เขียนใส่ฝ่ามือแนะนำมาเขียนใส่ฝ่า
อืม
อ่า
มือดีที่สุด
ค่ะ
ครับผม
นะครับแต่ถ้าจะไปเขียนใส่กระดาษเนี่ยมันก็จะสุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยงอะไรครับกระดาษกระดาษมันจะหลุดหาย
<laughs>
กระดาษปลิวไป
อ่าครับ
หลุดหายหรือว่าอาจจะเอาไปอ้างคนอื่นมันจะนำไปสู่การเลือกตั้งโดยไม่ลับ
อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ฉะนั้นมันต้องมาย้อนมาที่หลักเป็นหลักอิสระแล้วก็จะเป็นความลับ
อ่า ครับผม
เป็นความลับ
อ่าฮะ
อ่าน่านะฮะอันนี้
หลักอิสระหลักความลับอา
ใช่นะครับก็คือเลือกตั้งโดยลับเราจะไปเปิดเผยให้ใครรู้ไม่ได้แต่ถ้าลูกถ้าหลานด้วยกันเอง
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
นะครับยายเขียนไม่ถนัดก็เอาเขียนให้ยายหน่อยยายอยากได้เบอร์นี้
ค่ะ อื
ลูกหลานเขียนให้อย่างเงี้ยนะครับเราก็ถือว่ายายในตามเจตนารมณ์ของยายแล้วอันนี้ก็พอที่จะอนุโลมได้
ม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หลัก
นะครับ
พอจะอนุโลมได้
อิสระและความลับเป็นความลับนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ เขาเรียกว่าด้วยความสมัครใจของเราเองใช่ไหมคะ
ใช
ครับผม
ด้วยตัว่ของเราเองที่เราคือ
ครับ
คือเข้าใจว่าผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะ คือมันอาจจะหลง ๆลืม
เป็นไปได้อ่า
ๆอะอา
เป็นไปได้
เป็นไป
นะคะ
ครับผม
แต่ก็ย้ำที่สุดก็คือว่าจะเป็นหัวคะแนนหรือใครที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องผูกพันกับเราในครอบครัวเลยเนี่ย
อ่าครับ
อืม
อ่าอย่างนั้นทำไม่ได้
ทำไม่
มันจะ
อือฮึ
ได้
เข้าข่ายลักษณะเป็นการหาเสียงเกินเวลาที่กฎหมาย
อืม
อือฮึ
กำหนดนะครับ
ค่ะ
อ่า
อันนี้ไขข้อสงสัยกันแล้ว นะคะ <laughs>
ครับผม คือทำได้แต่ก็ต้องอับความลับหรือว่าอาจจะเป็นญาติ
อ่า
เออ
พี่น้องหรืออาจจะเขียนเองอยู่ในหลัก
อยู่อยู่ในหลักของของกฎหมายคือไปใช้สิทธิ์โดยอิสระแล้วก็
ครับ
อืม
แต่ความลับยิ่งยิ่งให้ใครมาเขียนให้แล้วก็มีอามิสสินจ้างอันนั้นมันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่
อ่า
อันนั้นอันนั้นไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะ?
อิสระแล้ว จะถูกครอบงำโดยเงิน
อา
นะอามิสสินจ้างมันก็จะผิดหลักนะครับผิดหลัก
ค่ะ ก็จะ ก็จะเข้าข่ายเป็นการทุจริตการเลือกตั้งไปใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะมีโทษอะไร
โอเค
โอ้โฮ นะคะ
อ่า
ครับผมอันนี้คือเกี่ยวกับการเขียนใส่กระดาษและเขียนใส่มือ
นะ
และมีอีกอย่างหนึ่งทุกวันนี้โซเชียล
ค่ะ
ฮะ
เฮ้ยฉันมาเลือกตั้งแล้วถ่ายรูปหน่อยโชว์เลยเฟซบุ๊ก
อา
อ่าฮะ
โพสต์ลง Social
โชว์ในไอจีหลาเลยเนี่ยเอา
เออ
ครับอันนี้ระวัง
ได้ไหมอ่าอ่า
อ่าอันนี้อันนี้ดีเลยที่ที่ท่านถามมานะครับ
ฉันมาเลือกตั้งแล้วนี่
โดยเฉพาะคนวัยรุ่น
วัยรุ่น
อ่า
วัยรุ่นเขาก็อยากจะมีครั้งหนึ่งในชีวิต
น้อง ๆสิบแปดปี
นะครับอาจจะบางคนอาจจะเป็นครั้งแรก
ใช่ไหมมาใช้ อ่ามาครั้งแรกในชีวิตของฉันที่ได้ได้ได้โอกาสมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย
New Voter ครับ
ค่ะ
นะครับก็จะไปถ่าย
นะครับ
บัตรเลือกตั้งแนะนำเลยนะครับว่าห้ามเลยนะครับ
ห้าม
ห้ามถ่ายบัตรเลือกตั้งของตนเอง
ครับ ครับ
นะครับถ่ายปุ๊บเข้าข่ายเลยนะเพราะว่าเจตนารมณ์เนี่ยเขาไม่ให้ถ่ายแต่ถ้าถ่ายเพื่อได้รับอามิสสินจ้างก็อีกเรื่องหนึ่งก็ไปอีกช็อตหนึ่ง
ค่ะ อา โอ้โฮ
ฉะนั้นมันจะเป็นสอง สอง สองช่วงช่วงหนึ่งก็คือห้ามถ่าย
ครับอ่า
ค่ะ
ห้ามถ่ายบัตรตัวเองนะครับ
ค่ะ
ไม่ถึงว่าตอนตอนที่ยังไม่ได้กานี่หรือว่า
อ่าก็คือเข้าไปในคูหาเขาห้ามเลย
กาแล้ว โอ้ในในครัว
อ๋อ
อ่าใช
ไอช่องไอช่อง่สี่เหลี่ยมเนี่ยนะ
ใช่ใช่
เข้าไปคูหาปุ๊บ
อ่าครับอ่าโอเค
ครับ
ห้ามถ่ายอะไรทั้ง
ห้ามถ่าย
อ่าครับอ่า
สิ้นใช่ไหมคะ?
ห้ามถ่ายเลย
ไม่เกี่ยวกับกาหรือไม่กา
นะครับ
อืม
อ่าคือเขาถ่ายมันก็เข้าเข้าองค์ประกอบเลย
เออครับอ่า
อ
ห้ามคำว่าห้ามถ่ายบัตร
ืม
อ่าครับอ่า
ตัวเองนะฮะ
ค่ะ
อันที่สองถ้าถ่ายแล้วนะครับเพื่อจะเอาไปแลกเงิน
อาว่า
สมมุตินะ
อ่าสมมติอ่า
ก็จะเป็นการอีกเรื่องการทุจริตการเลือกตั้ง
สมมุติ ๆค่ะ ค่ะ
อือฮึ
ก็จะไปอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ครับอ่า
ก็ก็อาจจะเป็นสองอย่างสองกรรม
<laughs> อ่า
สอง
ในครั้งเดียวกันนะครับใน
สำคัญแล้วจะได้
อา
ครั้งเดียวกัน
พูดง่าย ๆ ว่า สอง กระทง <laughs>
ครับแต่ถ้า อยากจะได้ภาพนะครับไว้เป็นที่ระลึก
อ่า อ่าอ่า
อา
เออครับอืม
อ้าววัยรุ่นของเรา
สมมุติว่าไปเซลฟีหน้าหน่วยเลือกตั้ง
อ่าก็
เงี้ยค่ะ
อ่า
ออกจากบริเวณเชือกอะเอาเชือกง่ายๆเชือก
อ๋อออก
อืมอ๋อ
กั้น
ออก
บอกเจอกันไปที่
ออกไปแล้วก็
จากบริเวณเชือกกั้น
เซลเซลฟี่แล้วว่ามาแล้วนะครั้งหนึ่งในชีวิตของฉันได้ฮะอันนี้ได้
อันนี้ได้ใช่ไหมคะอ๋ออาอันนี้ได้ อันนี้ได้
หรือ
อ่า
หรือคณะกรรมการประจำหน่วยเขานับคะแนนคือต้องปิดการลงคะแนนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ปิดการนับคะแนนเขากำลังนับคะแนนอยู่เนี่ย
ค่ะ
อืม
ถ่ายได้ไหมได้ถ่ายเซล้
อ๋ออันนี้ได
ฟี่ขณะนับคะแนนก็ได้
ว่าอันนี้เซลฟี่อ่า
ได้อืม
ถ่ายบัตรที่เขากำลังนับคะแนนอันนี้ได้เอาทำไม
อ๋อ
อืม
ได้ล่ะเพราะว่าบัตรที่ไปหย่อนลงในหีบบัตรแล้วเนี่ยไม่
อ่า อ่าครับ
อืม
สามารถหยั่งรู้ได้ว่าเป็นบัตรเลือกตั้งของใคร
อ๋
อ่าครับอ่า
อ่าเวลากรรมการ
อ
ถือว่าเป็นความลับไม่รู้ว่าใครกาอ่าไม่รู้อ่า
นับคะแนนใช่
ก็คือ
เวลาไปเราไปเอาออกมาจากหีบบัตรเรามานับคะแนนจึงไม่รู้ว่าเป็นบัตรของใครมันก็เลยสามารถถ่ายได้
ค่ะ หลัง สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไปนั้น
ใช
ครับผม
ได้ทำได้อยู่
่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไปเซลฟี่หรือถ่ายที่ที่ติดบัตรก็ไม่เป็นไรอ่าครับ
อ่าตรงนั้นไม่เป็นไร
อ๋อ
ตอนตอนนับคะแนน
แต่
อา
ตอนอะไรก็ไม่เป็นไรอ่าครับอ่า
ใช่แต่หลักก็คือว่าอย่าไปถ่ายบัตรตัวเองอ่า
อ่า อ่า
อืม
นะครับ
นะคะ
ในช่องไอ้สี่เหลี่ยมเล็กๆช่องกาอะไรการกาฮะท่านบอกฮะ
ใช่ ใช่ ครับ
กาอย่างเดียวไอ้เครื่องหมายบวกไอ้
ดอก ดอกจัน
กากบาทเครื่องหมายคูณอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
<chuckles>
ต้อง
หรือว่า
อย่าง
เครื่องหมาย
ขีดถูก
อื่นได้
กากบาทเท่านั้น
อ่า
ขีดถูก ขีด
อ่า
ไม่ได้
ถูกได้ไหมคะ
อ่า
ไม่ได้คำว่า
ก็ไม่ได้วงกลมก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ?
อ่าไม่ได้คำว่าเครื่องหมายกากบาทคือเส้นสองเส้นมาตัดกันอ่า
อ่าครับอ่า คือ ตัดกันเส้นสองเส้นตัดกัน
กากบาทใช่ไหมคะ
ครับ
นะอ่า
อืม
อาจจะเป็นบวกเป็นคูณก็สุดแท้แต่อันงามอันสวยก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าขอให้มีเส้นสองเส้นมาตัดกัน
อ่าเขาก็ว่ากันไป อ่า ไม่ไม่จำเป็นต้องเต็มช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมอ่า
ไม่ต้องนะครับ
อา
ขอแค่มีเส้นตัดกัน
ใช่
นะฮะอ่าอ่า
ครับเส้นตัดกัน
แค่สองเส้นใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าใช่ครับ
เป็นรูปดาวก็ไม่ได้ <chuckles>
อ่าคือคือหลักของมันคือเส้นสองเส้นมาตัดกันแต่บางครั้ง
ครับ
บางครั้ง
อ่า
อ่าบางครั้งเนี่ยอ่าคุณยายเนาะปากกาครั้งแรกมันไม่ออก
อา
อืมอืมอ่า
ใช่ใช่ค่ะอาจจะ
มาขีดซ้ำอ่าขีดซ้ำ
อาจจะขีดหลายรอบอา ขีดหลายรอบ
ขีดซ้ำ เราต้องดูที่เจตนา
นะครับ
อ่าสิ่งเหล่านี้เราจะถูก
อืม
ฝึกอบรมให้แก่กรรมการประจำหน่วย
ค่ะอืม
อ่าถ้าบอกว่าเส้นสองเส้นบางคนก็เฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่สองเส้นแล้วมันมีรอยปะรอยอะไรอ่าบางทีมันขีดครั้งแรกแล้วมันไม่ออกใช่ไหมอ่ะ
เมื่อครับ อ่าปากกาอาจจะไม่ออก
อืม
อ่าขีดซ้ำอีกฉะนั้นเราดูที่เจตนา
ครับ
ดูที่เจตนา
ฉะนั้นซึ่งสิ่งเหล่านี้กรรมการประจำหน่วยถูกฝึกมาก็ไม่
อ่า
ค่ะ
ต้องห่วงแต่ให้ให้เข้าใจหลักซะก่อนว่า
ก็ไม่ต้องห่วง
ครับ
ค่ะ
คือเครื่องหมายกากบาทอ่า
ต้องเป็นกากบาทอ่า
ค่ะเส้น
แต่
อาจจะเป็น
สองเส้นมาตัดกัน
ครับใช่ครับ
อาจจะเป็นเครื่องหมายถูกแล้วเฮ้ยลืมไป
นะคะ
กากบาทนี่อ่าอันนี้แบบนี้ก็ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม่
เออ อันนี้ ใช ครับก็คือใช่ใช่
อาจจะ อาจจะลงลงลืมลืม
ใช่ครับ
ค่ะ
ไปเป็นเป็นถูกก่อนแล้วก็อ่าครับครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องต้องเส้นสวยงามเสมอไปอ่านะครับ
ค่ะ
บางคนบางบางคนทำทำเหมือนเหมือนเครื่องหมายผิดอ่ะกากบาท
ไม่ อ่า อ๋ออ๋อ
ปุ๊บปุ๊บตบัด
อ๋อ
อ๋อใช่
ตบัดอย่าง
ๆ
ครับอ่า
เงี้ยใช่
ใช่ค่ะ
คล้ายๆคล้ายๆ
ไหมเออ
ใช่อาถ้า
หัวเลขแปดคล้ายๆอ่า
อ่ะ
เครื่องหมายผิด
อ่าอ่า
เราดูเจตนาแล้วนั่นคือการกากบาทอ่าอันนี้ก็เป็นบัตรดีได้อันนั้นฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องห่วงเพราะเราถูกการฝึกกับกรรมการประจำหน่วยมาอย่างดี
ครับ อืมอืม ครับ ครับ คือ คล้ายๆว่ามันมีการเลือกตั้งมาไม่รู้กี่รอบแล้วก็มีมีปัญหาแล้วมีข้อให้พิจารณาว่าเอ้ยอันนี้มันควรดีหรือไม่ดี
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ควรควรจะใช่หรือไม่ใช่อันนี้คือ
อ่าฮะฮะ
อ่าแล้วก็ คือหมายถึงว่ามีมีประสบการณ์แล้วว่างั้นเถอะนะครับผม
ใช่ครับฉะนั้นเรามีแนวมีแบบ
ค่ะ
มีแนวมีแนวทาง
มี
คณะกรรมการก็ถูกฝึกมาอย่างดีอยู่แล้วนะ
อยู่แล้ว
ใช่ครับคือซึ่งตอนนี้เรากำลังไป
คะท่าน
อ่าเอาวิทยากรระดับจังหวัดเนี่ยไปอบรมที่ส่วนกลาง
ครับ
ค่ะอ๋อใช่
กรุงเทพนะเดินทางวันนี้นะของอำนาจเจริญเดินทางวันนี้ก็จะอบรมสองวัน
ของ ยี่สิบ กับ ยี่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะตามข่าวเนาะ
ใช่พออบรมเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมาจัดอบรม
ใน
วิทยากรระดับอำเภอต่างๆในพื้นที่ต่อนะ
ในพื้นที่ต่อใช่ไหมคะ
ครับอ่า
ครับพื้นที่ต่อ
จังหวัดอำเภอ ไปตำบลไหมคะ?
ใช่หลังจากนั้น อ่าหลังจากนั้นวิทยากรระดับระดับเขตพูดง่ายๆระดับเขตก็จะไปอบรมตามหน่วยต่างๆหน่วยใช่ครับมันลงพื้นที่ครับ
ค่ะ ตามหน่วย ค่ะ เอาละค่ะท่าน
อันนี้เกี่ยวกับการการกาการอะไรต่าง
ยังมีข้อสงสัยอีกค่ะ ยังมีข้อสงสัยอีกอันหนึ่งนะคะ
ห้ามขีดเขียนอีกอย่างนะ
อืม อืม
สำหรับคนที่ไปลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเอาไว้ที่
อืม
ที่ ที่ช่วงวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมา
ครับ
ครับอ่า
คือไปลงเลือกตั้งล่วงหน้าเอาไว้แล้วแต่วันที่
ครับ
เจ็ด พฤษภาคมกลับไปไม่ได้อ่า
ไม่ว่าง
กลับ
อ่ะฮะ
ดันไม่ว่างอืมครับ
ไปไม่ได้เลยทำยังไงก็คือไม่สามารถไปเลือกตั้งได้นะคะ
ครับ
แล้วเขาต้องทำยังไงบ้าง เขาถึงจะไม่เสียสิทธิ์เลือกตั้ง
จะเป็นเลือกสิบสี่ได้ไหมหรือ
อา
อ่าฮะ
ยังไง
ค่ะ
จะยังไงถึงไม่เสียสิทธิ์ครับ
คือ คือ คนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักก็คืออำนวยความสะดวกสำหรับคนที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิเลือกตั้งในวันที่สิบสี่ได้
ใช่ค่ะ
อ่าครับ
นะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างจังหวัดลูกหลานเราไปอยู่กรุงเทพอย่างเงี้
ครับ อ่า ครับอ่า
ค่ะ
ยเดินทางมาก็ไม่คุ้ม
ไปทำงานที่อื่นอ่า
ไม่คุ้ม
ค่ะ
ครับ
ไม่คุ้มค่าอย่างเงี้ย
ครับอ่าไม่คุ้มกับรถ
ก็ <laughs> ไม่คุ้มค่ารถนะครับหรืออย่างเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือกปนเราต้องไปปฏิบัติหน้าที่นอกหน่วยอย่างเงี้ย
อ่าครับ ครับ ครับ
ค่ะ ๆ
สิ่งเหล่านี้คือเจตนารมณ์อำนวยความสะดวกของกลุ่มคนเหล่านี้
อ่า
ค่ะ
ครับ
แต่เผอิญในวันนั้นลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่า
ค่ะ
แต่ยังไงเสีย
เกิด
มีเร่งด่วน
กลับกลับได้เดินทางกลับมาบ้านเอาเอาเอาอยู่อยู่อยู่กรุงเทพกลับได้เดินทางกลับมาบ้าน
อ่า อ่านมีธุระเร่งด่วน อ่า ครับอ่า
ค่ะ
ประเด็นก็คือว่าจะไปขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งในอ่าหนึ่งละวันวันที่เจ็ดไม่ได้ลงอ่า
อ่าครับ
ค่ะใช่
ไม่ได้ลงไปลงคะแนนเลือกตั้งเนื่องว่ามีติดธุระจำเป็น
ใช่ค่ะใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันที่สิบสี่ได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้
อ่า
ไม่ได้นะ
ใครที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าแล้ว
ไม่ได้
ค่ะ
นะครับไม่สามารถมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันปกติได้
อ้าวแล้วอย่างงี้เขาจะไม่เสียสิทธิ์เลือกตั้งเหรอคะ?
อ่าเสียหรือไม่ต้องต่อไป
อ่าครับอ่าครับ
อ่า
อืม
อืม
แต่นะครับถ้าเราอ่าไม่ไม่อยากเสียสิทธิ์เรา
ถ้าไม่อยากเสียสิทธิ์อ่า อ่า
ค่ะ
ก็ไปต้องแจ้งแจ้งเหตุ
ไปแจ้งเหตุ
อ่าแจ้งเหตุ
อืมอ่า
อ๋อ
จำจำไม่ง่ายนะแจ้งเหตุถ้าถ้าถ้าสุภาพสตรีเนี่ยจะรู้ดีอ่าระยะปลอดภัย
ค่ะ
ครับ
ก่อนเจ็ด หลัง เจ็ด ได้ไหม
นั่นหน้าหน้าเจ็ดหลังเจ็ดนั่นแหละฮะระยะปลอดภัยคือหน้าเจ็ดหลังเจ็ด
เนี่ย นะครับอืม อืม
อืม
คือ
มันเลือกตั้งใช่ไหมก่อน
อ่า ก่อนวัน
เออครับ
ก่อนวันเลือกตั้ง
วันเลือกตั้งเจ็ดวันก็คือระหว่างวันที่อ่าช่วงช่วงแรกนะครับช่วง
ครับ
ค่ะ
แรกคือวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบสาม
อืม
เจ็ดถึงสิบสาม
อืม
อ่าคือเลือก
นี่เป็นห่วง
เจ็ดถึงสิบ
เลือกตั้งอันนี้คือ
ห่วงแรก
สาม
ก่อนอ่า
อันนี้เป็นก่อน
เจ็ดถึงสิบสาม
ครับอ่า
ใช
พฤษภาคม
่
ค่ะ
แล้วเราก็เว้นวันเลือกตั้งวันหนึ่งแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ไปหลังก็คือสิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภา
อาสิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด
อ่า
อัน
พฤษภา
ใช่
นี้ไปแจ้งที่อำเภอใช่ไหมฮะ
วิธีแจ้งง่ายมากทุกวันนี้
เรื่องง่ายอ่าน
ที่ไหนได้บ้างคะตอนนี้?
ออนไลน์เหมือนกันกับเรา
อืออ่า
ออนไลน์
ลงทะเบียนเลย
ครับอ่า
อ่าออนไลน์หรือจะไปแจ้งที่นายทะเบียนก็ได้
อ๋อค่ะ
ที่แอป
ถ้า
อ่า
ไอไอนี่นะแอป
ใคร
Smart Vote เนี้ย
Smart Vote
อา
เนี่ย
เลยของกกต
ดาวน์โหลดแอป Smart Vote
กกตเนี่ยอ่า
อ่า
แล้ว
อ่า
Smart Vote ของกก
อืม
อืม
ตนี่ได้เลยง่ายง่ายครับถ้าเรามีแอป
ง่ายสุดละอืม
Smart Vote เขา
ค่ะ
อืม
ก็จะมีมีช่วงช่วงลงทะเบียนง่าย
ครับ
เหตุผลที่สมควรที่จะว่า อ่า เขาเรียกว่า
ที่
ที่ให้ว่า
ไม่อ่าไม่มาสามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้อ่าหลากหลายเหตุผลมากกกตกว้างมาก
อ่าใช่ๆใช่ค่ะ <chuckles>
หรือหรือว่าเขาเขามีให้ให้เลือกให้เลือก
เออ
ไม่ไม่อยู่ในพื้นที่
อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อาค่ะ
ในเขตเลือกตั้ง
ค่ะ
หรืออยู่มีที่อยู่ห่างไกลจากเขตเลือกตั้ง
อืม
ค่ะ
นี่อย่างนี้ง่ายมากหรือเจ็บป่วย
อื ม
อ่าเจ็บป่วยการเจ็บป่วยไม่ถึงแต่เข้านอนโรงพยาบาลก็ได้ลุกไม่ไหววินเวียนอย่างเงี้ยหรืออ่าผู้เฒ่าผู้แก่อายุมากๆอย่างเงี้ย
อืม ค่ะๆ
อันนี้คือ
อืม
คือไม่ไม่สะดวกที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งฉะนั้น
อืม
เหตุผลไม่ต้องห่วงครับเหตุผลนี่มันมันเยอะแยะ
มีเปิดกว้างให้เยอะ
ครอบคลุม
เปิดกว้างเปิด
อยู่แล้วใช่ไหมคะ
<laughs> แบบว่า
กว้างขอให้แจ้งเถอะนะ
<chuckles>
อันดับแรกขอให้แจ้งเถอะอ่า
แจ้งเถอะอ่านะครับ
ค่ะ ๆ
ก็จะไม่ถูกจำกัดสิทธิ์ครับ
อือฮึ
อืม
อ่า
เพราะว่าการถูกจำกัดสิทธิ์เนี่ยระยะเวลาไม่เหมือนกฎหมายเก่า
ครับ อ่าครับ
ค่ะ
กฎหมายเก่าก็คือ
เมื่อก่อนคือ
อันนี้อันนี้เก่านะ
ค่ะ
ไปเลือกตั้งก็จะได้สิทธิ์คืนใช่ไหม
อ่าไปเลือกเลือกสิทธิ์คืนมาเช่นถ้าวันนี้วันนี้สิบสี่พฤษภาเนี่ย
อ่าครับ
ค่ะ
ไม่ได้ไปเลือกตั้งสสเกิดมีเลือกตั้งซ่อมอบตอบจสิทธิ์
อ่า อ่าครับ
อ๋อสิทธิ์กลับคืนมา
นั้นก็คืนมานั่นคือกฎหมายเก่า
ถ้าเราไปเลือกไอ้นั้นเราก็ได้สิทธิ์คืนมา
ใช่แต่อันอันทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
สองปี
หึ
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเลือกตั้งใหม่แล้วมันจะกลับคืนมา
ถัดต่อครั้งถัดไปจะสิทธิ์จะมา
ต้อง ต้องเป็นตัวเลข กลมๆไปเลยไม่ไปใช้สิทธิ์ก็ต้องเสียสิทธิ์ไปสองปีถูก
ครับ
เว้นเว้นไปสอง
จำกัดสิทธิ์
ปีเลย
ใช
โอ้
่สอง
คุณไปสมัคร
โฮ
ปี
ไอ้พวกนี้ไม่ได้
ไปลงกำนัน
ไม่ว่าจะเป็น
กำนันอบ
ผู้ใหญ่บ้าน ส
กำนัน
ต
ทอบต.
อบ
เทศบาล
ไม่ได้
ตสำคัญสำคัญกำนันอบตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อืม
นะครับ
แน่นี่สำคัญนะครับ
พอดีอยากสมัครเนี่ยอ้าวลืมไปใช้สิทธิ์รอบที่แล้ว
เออ ใช่
ไอ้ถือว่าท่านหมดสิทธิ์แล้วนะครับ
ใช่ครับ
โอ้
เพราะ
ใช่ครับ
สองปีเลยเหรอคะ?
ฉะนั้น
ใช่ครับสองปีครับ
เราสามารถ แจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์ได้
ใช่ สะดวกทุกวันนี้
ก็เออ
ก่อน ก่อน เจ็ดหลังเจ็ด
หลังเจ็ดระยะปลอดภัยนะครับระยะปลอดภั
อ่า ครับผม
<laughs> ช่องทางก็ออนไลน์ได้นะคะ
ยนะครับ ออนไลน์ก็ได้ทุกวัน
ค่ะ
ครับผม
นี้สะดวกสบายครับ
ยิ่งใครมีสมาร์ตโฟนที่ดาวน์โหลดแอปส Smart Vote เอาไว้
ง่ายเลย
สมาร์ทโหวตนะ
แล้วเนี่ยก็เข้าไปแจ้งได้เลยตรงนั้นนะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่าท่านคะ ช่วงท้าย ๆ ของรายการ มีข้อห่วงใย มีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชน เชิญได้เลยค่ะ ในการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะ
อะไรที่มันสุ่มเสี่ยงอ่ะอย่างอย่างพวกเราเราคนเลือกตั้งเนี่ย
อ่า ครับ
อะไรที่มันสุ่มเสี่ยงมัน ไม่ควรทำแบบไหน
ครับอันดับแรกคือเลือกตั้งนะมันเป็นหน้าที่ของเรานะครับถ้าถ้าเขากำหนดเป็นหน้าที่เราก็อยากให้ทุกท่านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพราะว่านั่นก็หมายถึงอนาคตของของประเทศแล้วก็การเป็นอยู่อยู่ดีกินดีของเราด้วย
อ่าครับ อือฮึ ครับ ครับผม
แล้วทีนี้การเลือกตั้งเนี่ยก็คืออยากให้ไปโดยอิสระ
อือฮึ
ค่ะ
นะครับไม่ได้ถูกมีสินจ้างจากเงิน
ครับ
นะครับถ้ามัน มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้ามีการซื้อเสียงกัน
อืม ครับ
นะครับคนรับเงิน ผิดกฎหมายไหม
อืม
คำตอบก็คือผิด
ผิด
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 ใช่ไหมอ่า
อา
แล้วมีวิธีแก้ไหมมีกฎหมายเปิดช่องให้ใครที่ได้รับเงินจากการซื้อเสียงเนี่ย
อืม อ่า
นะครับถ้าไม่อยากถูกลงโทษก็คือกฎหมายยกเว้นโทษก็คือให้ไปแจ้งเหตุ
ครับ
แจ้งเหตุ
ครับ
นะครับต่อกกตหรือผู้ที่กกตมอบหมายทุกวันนี้กกตก็มอบหมายทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อา ค่ะ
ครับ
พนักงานฝ่ายปกครองหรือกกตจังหวัดสะดวกสบายครับ
อืม
ไปแจ้งเหตุเมื่อเราไปแจ้งเหตุนี้เราก็ได้รับอานิสงส์จากกฎหมายฉบับนี้คือไม่ต้องรับโทษ
อืม
ค่ะ
อืมครับ
นะครับ ใครนะครับ แต่มีระยะเวลานะ
ค่ะ
ระยะเวลาคือต้องไปแจ้งก่อนที่จะถูกจับกุม
อืม
จากก่อนที่จะ
น
<laughs> ใช่
ถูกจับกุม
ะนะครับ
ครับ
ถ้ามันถ้ากกตหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสืบสวนรู้ว่า
อืม
อืม
คนนี้ได้รับเงินแล้วเขาไป
อ่า
ค่ะ
จับกุมเราก็จะไม่ได้รับอานิสงส์
อ่า คืออุบเงียบไปก่อนเงียบไปก่อนพอยังไม่โดนจับเลยเงียบไงใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับฉะนั้นก็ฝากนะครับ
ค่ะ
นะครับ
พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับการมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้นะครับก็เหมือนเหมือนกับเราชี้ชะตาความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนของเราด้วยในทางหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ก็ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับผม
ค่ะ
ครับผม
ก็ เขาเรียกอะไรนะคะ ไปเลือกคนที่รัก เลือกพรรคที่ชอบของเรานะคะวันอาทิตย์ที่
ใช่ครับ
สิบสี่ พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าใช่ไหมคะ
ไปถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
จนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ห้าโมงเย็นนะคะ
ครับผม
ครับผม
โอ้โฮ วันนี้ได้รับข้อมูลความรู้จากท่านผอ.กกต.มากมายเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณท่านนวัฒน์บุญศรีค่ะ ท่านผอ.คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะได้เชิญท่านมาพูดคุยกับเราอีกนะคะ
ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ วันนี้ทีมงานในห้องส่ง สวท.อำนาจเจริญของเรานะคะ ช่างเทคนิคคุณพงศิริศรีหานานนะคะคุณอุดรมิตรอารักษ์ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ท่านผอ.อัชราสิริจันทร์นะคะ
ครับผม
ผู้อำนวยการ สวท.อำนาจเจริญค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะ ที่ติดตามรับฟังรับชมรายการเกาะติดเลือกตั้ง สส สองห้าหกหก นะคะ
ครับผมอ่ะก็พบกันใหม่ใน โอกาสหน้านะครับผมส่วนเดี๋ยวทางท่านผอ.กกตเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เชิญมาคุยกันใหม่นะครับผม
ค่ะ ใช่นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจุตินันท์จรุทินค่ะ
พร้อมผมอนุชาประลมรำครับผมพร้อมทางท่านผอ.กกตนะท่านนวัฒน์บุญศรีนะครับผม
ค่ะและก็ท่านผอ. ค่ะ ลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ะ
บ
ับ